สวัสดีครับ วันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ง่ายๆ สไตล์ครูวัยเก๋าอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่สร้าง Create เหมือนกับ Create Pro Product เรานะครับคือนำเสนอสินค้าของเรา เหมือนกับถ่ายรูปในสตูดิโอนะครับ คลิปก่อนๆนั้นเราจะใช้ Flair dot เอ ไอ ใช่ไหมครับ แต่ทีนี้มันมี เอ ไอ ตัวใหม่มาคอยดูกันนะครับก่อนอื่นเราเข้าที่ Google นะครับ search หาคำว่า pic copilot นะ <coughs> นะครับ pic copilot ตรงนี้อพอเรามาถึงตรงนี้เราก็คลิกปึ๊บนะแล้วก็คลิก Start เขาบอกว่านะ Top E-commerce Designer เลยนะนะครับเขาบอกว่าเป็นระดับท็อปของ e-commerce ในด้านการออกแบบเลยนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ คลิกที่ Start Create Now ปึ๊บแล้วเราก็คลิกที่ Sign In ดูดูตัวอย่างก่อนก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ มีเยอะแยะเลย โอ้โหนะน่าจะดีกว่า Flair ที่เคยใช้เลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับว่าเราเอาแบบไหน เดี๋ยวแรกๆเราเอาสักตัวอย่างหนึ่งนะคลิปแรก โอ้โห มีไหมมีแฟชั่นมีอะไรด้วยนะครับอ๋อเดี๋ยวเราจะทำตัวอย่างอันแรกสักอันหนึ่งก่อนนะ ก่อนอื่นเราคลิกที่ Sign In ก่อนอ่าแล้วก็ Log in with Google แล้วเราก็เลือกนะ Gmail ที่เราต้องการนะครับ กรอกรหัสผ่าน อันนี้ผมไปตาม step step เนาะ ตามภาษาครูวัยเก๋าครับ ตามสไตล์ครูวัยเก๋าอ่านะครับ เราเผื่อคนที่เพิ่งเข้ามาหัดทำนะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ อันนี้เราก็เป็นฟรีเนาะนะครับ เป็นฟรี อันนี้ก็เขาจะให้ ห้าสิบ เหรียญนะครับ ห้าสิบ เหรียญ เดี๋ยวดูว่าเวลาเรา gen แต่ละครั้งนั้นจะใช้เท่าไหร่นะครับ แต่เขาให้ฟรีก็คือ ห้าสิบ นะครับ เราก็มาเลือกดู template ของเราว่าเราจะเอาแบบไหนนะครับ มี เอ ไอ background shadow มีอันนี้เอาเดี๋ยวเราเอาตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยววันแรกเราตัวนี้ก่อน เราคลิกที่ เอ ไอ background เราก็ไปอัปโหลดรูปภาพมา ที่เราต้องมีรูปสินค้าของเราก่อนเนาะนะครับ เดี๋ยวผมไปหารูปสินค้าก่อนนะครับ ไปหารูปสินค้าเราก่อนนะครับทำไว้เออนี่นี่นี่โอเค ไปหารูปสินค้า เดี๋ยวผมเอาตัว ตัววัยเก่านี้ก็แล้วกันนะครับ โอเคเนาะอันนี้ อันนี้คราวที่แล้วเราทำด้วย Flair นะ คราวนี้เราลองมาทำด้วยตัว Pic Copilot กันนะครับ เราเลือกแล้วก็คลิกที่ Open เขาจะทำอัปโหลดแล้วเขารูปเหมือนกับเขาอะไร เขาลบ background ออกให้เราเองอัตโนมัติเลยนะครับนะเราก็บอก confirm มี Magic Eraser ด้วยนะ หมายถึงว่าเราสามารถที่จะลบอะไรเพิ่มเติมได้อีกนะ Manual Remove Background อันนี้ก็เราลบเองก็ได้นะครับ เห็นไหมเขาก็จะมีตัวอย่างให้ทำนะ อันนี้เราบอกโอเคได้แล้วนี่นะ เราก็คลิกที่ confirm upload นะครับ เนี่ยมาแล้วนะครับ แล้วเราก็ไปเลือกเนี่ยไปเลือก background ว่าเราจะเอา background แบบไหนนะครับ เราเอา background แบบนี้นะเนาะเดี๋ยวลองเลือกนะครับ ตอนนี้ก็มีขนาดให้นะ มีขนาดมี add more product จะเพิ่มสินค้าอีกรูปสินค้าอีกไหม มี rotate มีหมุนอะไรได้ด้วยนะครับ โอ้โหเห็นไหม change image ก็ได้นะครับอ้าวเราเอาเอารูปนี้แล้วกันนะครับปึ๊บแล้วเราก็คลิกที่ create now หักห้าเหรียญนะครับ แสดงว่าเราก็จะใช้ได้ประมาณ สิบ ครั้งเลย โอ้โห สวยไหมครับ <coughs> อ้าวเดี๋ยวเขา <coughs> เหมือนกับเขากำลังทำการผสมให้ใหม่อ่าทำการผสมให้ใหม่ ผสมรูปสินค้าของเรากับ background ของเขานะครับ เนี่ย step แรกได้แล้วนะครับ โอ้ step ที่สองออกมาแล้ว โอ้โหเห็นไหมแล้วเขาก็จะมีให้เลือกสองรูปด้วยนะครับ อันนี้รูปอีกรูป อันนี้จะเป็นอีกรูปหนึ่งนะครับ อ่า แล้วแต่เราจะเอารูปแบบไหนเนาะ โอ้โห สวยงามไหมครับ สวยงามไหมเนาะ อันนี้ โอเค เขาบอกว่าอะไรนะ ถ้าเราจะ remove เขาบอกว่า if you remove จะต้อง short wait รอสักครู่นะโอเค สมมติเราโอเคดิอ่า เรา remove ลงนิดนึงเนาะ อ่า เมื่อกี้มันวางอย่างนั้นไปเราก็ create now ใหม่นะครับ แล้วก็ทำผสมใหม่ปึ๊บเห็นไหมเราสามารถที่จะเคลื่อนย้ายวัตถุถ้าเกิดมันลอยอยู่อะไรเงี้ยนะ เราก็สามารถที่จะปรับแต่งได้จะมันจะมีสอง step กันนะครับ step แรก นี่โอเควางอยู่พอดีละนะ เราได้เสร็จแล้วเราก็คลิกที่อะไรครับ ดาวน์โหลด ก็เป็นอันเสร็จได้รูปภาพมาละนะครับ อันนี้ดูตัวอย่างรูปภาพที่เราได้นี่เห็นไหมครับปึ๊บสวยงามไหมครับ สวยงามไหมนะ น้ำส้มยี่ห้อวัยเก๋านะครับอ่าอันนี้ผมทำเมื่อวานนี้อ่าเป็นของขวัญปีใหม่อะไรก็ได้นะครับผมมีให้เลือกเยอะแยะเลยเราพิมพ์ตัวอักษรลงไปก็ได้นะ เดี๋ยวเราลองดูก็ได้นะครับ เราก็จะไป background ใหม่เนาะ Return Dashboard หรือไปเลือก background ใหม่ก็ได้นะครับอ๋อ เอ ไอ background ใหม่ ปึ๊บไปดูนี้อ่าเราไปเลือกดูอันใหม่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู เป็นเห็นไหมมี Happy New Year อ่าเราสมมติเราจะไปส่งเป็นของขวัญปีใหม่ เดี๋ยวเรามีให้เลือกอีกนะ นี่เห็นไหมคริสต์มาสก็ได้ Merry Christmas อ่าเดี๋ยวเราเอา Happy New Year เนาะ เป็นน้ำส้มของเราจะเป็น Happy New Year เราเลือกอันนี้ปึ๊บอืม นะครับคลิกที่ Create แล้วก็อัปโหลดอัปโหลดใหม่ นะครับเราจะใช้รูปเดิมก็ได้เนาะ เดี๋ยวเราดูนะครับ เก็บไปไหน อ่า เอาไว้เก่าเนาะ Open <coughs> เนี่ยมาแล้วนะครับเราก็คลิก Confirm เนาะเขาตัดรูปให้เราโอเคละคลิก Confirm <coughs> เห็นไหม ก็จะมี Happy New Year ออกมาให้เสร็จเรียบร้อยเลย ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะอะไร ย่อขยายได้ นะ ย่อขยายได้นะครับ อ่าจะทำ เซน จะส่งไปด้านหลังไว้ด้านหน้าอะไรได้จะทำเพิ่มก็ได้นะครับโอ้โหสุดยอดนะครับ อันนี้อันนี้คือเอียงอ่าจะเอาแนวไหนก็ได้ นะครับเราบอกกระเถิบมานี่หน่อยอ่า นะครับตรงนี้ตรงข้อความนี้เราจะแก้ไขก็ได้นะครับอ่าตรงนี้ก็แก้ไขก็ได้เราบอกเอาตรงนี้เราบอกเราแก้ไขเนาะ เรามาดูตรงนี้นี่นี่แค่ตรงนี้นะครับ เราบอกว่าน้ำส้ม คั้น คั้นอะไร เย็น เย็นชื่นใจอ่าเห็นไหม เย็นถูกไหม อ่าเย็นชื่นใจแล้วก็มาปรับฟอนต์ได้อีกนะปรับขนาดได้อีกนะครับสมมติว่าเราเอา อ๋อเดี๋ยวทำแท็บสีคุ้มก่อน เราเพิ่มขนาด ขยายหน่อยอ่าให้มันพอดี ปรับตำแหน่งอ่าเห็นไหม โอ้โหสุดยอดนะครับอันนี้เราก็ใส่สีเปลี่ยนสีได้เป็น text stroke ได้เป็นเงามีเงาได้เรียบร้อยเลยโอ้โหยอดเยี่ยมมากไหมครับแต่แล้วเราก็คลิกอะไรครับ generate อีกทีหนึ่งอ่า <coughs> เขาก็ generate ให้เรา แล้วก็หักทีละห้าเหรียญ อันนี้มันเขาให้ครั้งแรกห้าสิบใช่ไหมตอนนี้เหลือสี่สิบละเพราะเราเจนสองครั้งอ่า step ที่หนึ่งเรียบร้อยแล้ว success แล้ว step ที่สอง background เรียบร้อยแล้วมี step ที่สาม <coughs> step ที่สามก็คือ เป็น detail ละนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดของสินค้าของเรา กำลังผสมกันกำลังผสมกันนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยนะครับ ออกมาเป็นรูปภาพ เดี๋ยวรอนิดนึง แต่ออกมาแล้วล่ะนะครับ ผสม <coughs> น่า <coughs> น่าสนใจมากครับ มีรูปแบบให้เลือกเยอะแยะเลยนะ เนี่ย โอ้โห มีลดเปอร์เซ็นต์ มีอะไรได้อีกด้วย โอ้โห สุดยอดมากๆครับ อ่า เรียบร้อย เห็นไหม มีพิมพ์อะไรได้นะครับ โอ้ นี่มีแบบให้เลือกเยอะแยะเลย โอ้โห น่าสนใจไหมครับ อ่า ดาวน์โหลดเก็บไว้ก่อน อ่า หักครั้งละห้า ห้าเหรียญนะครับ อ่า เสร็จเรียบร้อย อ่า นี่ดูนะครับ เดี๋ยวดูดูตัวอัปเกรดเนาะ ถ้าอัปเกรดนะครับ อันนี้ฟรีเนาะ ฟรีนะครับ แล้วก็ถ้านั่นก็เสียเป็นรายเดือนเดือนละประมาณเจ็ดเหรียญกว่านะครับ ก็ตกประมาณสี่ร้อยนะ สี่ร้อยกว่าบาท เกือบห้าร้อยนะครับ โอเค เราก็กลับมาหน้านี้ อืม โอเค เป็นไงครับ เวลาเราจะออกจากเนี่ยนะ เราก็คลิกออกจาก แล้วก็ใส่เอา คลิกโปรไฟล์เรา เราก็ใส่เอาออก โอ้ มีอะไรให้เล่นเยอะแยะเลย มีอะไรให้เล่นเยอะแยะเลย เดี๋ยวดูรูปที่ทำออกมาแล้ว อ่า เห็นไหมครับ โอเคไหมครับ อ่า นะ แล้ว แล้วเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า โอ้โห มีหลายแบบ เดี๋ยวคลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นชุดแต่งกาย เครื่องแต่งกายบ้าง ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นบ้าง หรือท่านจะเอาไปหัดทำเลยก็ได้นะครับ ด้วย pic copilot นะครับ โอเคนะครับ ถ้าถูกใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครูวัยเก๋ากันนะครับ สวัสดีครับ